ဝၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ သိပ်းၵဝ်ႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈသီႇ ပီ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีไต้ ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า นี้เฮาคา in lovetai channel เอาข่าวเงาคึดตันมาฝากตอน พี่น้องผู้ปันเอ็นปันแห้งสองหัวข้อหัวข้อทนหนึ่งนะข่าวเงาอ่ำหลีจอมเนจับดินแดนตังเวงตาขี้เหล็ก อันทนสองข่าวเงาคึดตันซึกมานใจซึกว่าขึ้นหล่อตึกเนื้อลอยไตแรงวันหนึ่งไหนคะ ข่าวเงาทนหนึ่งข่าวเงาอ่ำหลีจอมดินแดนเนจับ อ่าเมืองจึงไตเวียงตาขี้เหล็กวันหนึ่งไหนคะวันที่ สิบแปด เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึกมาน ตั้งใจเอาหมากลงปากเศร้า เอ็ม พี พี ปล่อยใส่ห้องฝึกสอน การหมายทนหนึ่งของ อาร์ ซี เอส เอ เนื้อลอยก่อวันเจเวงเกงตุง จึงไตปอดออกคงข่าวเงา อ่ำมีกลหมาดเจ็บมาหนึ่งในคะ เย้าก็ข่าวเงาขึ้นตันทนสองซึกมานมินออนไลน์ใจซึกว่าปอดจานขึ้นหล่อตึกลอยไตแลงเสซึกว่าลาดว่าป้อใครยื้อก่อขึ้นยื้อหังกวยสุลาวะ ลาดหนังไหนต่อเหลวซึกมานแหล่ว่ามีลองเข่งแข็งการซึกต่อกันไว้วันหนังไหน เย้าก็ขอดยอดนะแทงลองหนึ่งมานก็ไลเอาหมากลงปากเศร้า เอ็ม พี เอ็ม เอ็ม ปล่อยใส่ตับซึก ปางเศร้า อาร์ ซี เอส เอส เอ ที่ลอยก่อวันมีไว้จ้อมหนังในค่ะพี่น้องเขาขึ้นจอยกันส่งแชร์จ้อมหนังผุงหางอันหันไว้เขาคาต่างคิดจูถึงขอบใจให้พี่น้องเขาปลอดภัยหลอดเพเข็นต่อเคอันมาเตอร์ใส่พี่น้องเขากูก็เสียกันดีค่ะ